เอ่อข่าวที่หนึ่งที่อยากจะบอกนะนี่คือข่าวบวกของ Bitcoin ก่อนนะฮะ Bitcoin เนี่ยขึ้นก็ข่าวนี้ก็มีผลนะ แต่ผมมองว่ามันหลาย ๆ อันรวมกันมันไม่ได้มีข่าวใดข่าวหนึ่งที่ชัด แต่ถ้าจะให้มันชัดก็น่าจะมี BlackRock อันเดียวที่มันชัดนะฮะก็ ARK Investment ครับ ARK ทเวนตี้ Share Bitcoin อี ที เอฟ ไป list อยู่ในไอ้เว็บไซต์เอ่อ ดี ที ซี ซี เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราคุยกันหลายรอบแล้วนะ ว่าอะไรก็ตามที่ไป list ใน ดี ซี ไอ้ ดี ที ซี ซี อะไรเนี่ยนะ มันไม่ได้มีผลกับการ approve อี ที เอฟ แต่อย่างใดนะครับมันเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆนะมันไม่ได้มี การการันตรงการันตีอะไรทั้งนั้นว่าถ้าไป list แล้วมันจะต้องผ่านมันเป็นแค่อยู่ในนี้เฉยๆนะ <coughs> เราเห็นก่อนหน้านี้ BlackRock ไปแล้ว Fidelity ไปแล้ว VanEck ไปแล้ว หลายๆเจ้าก็ไปแล้ว แต่ว่าเราไม่เห็น ARK นะจนผมก็ยังตั้งคำถามว่าทำไม ARK ไม่มีวะ ARK เนี่ยยื่นเจ้าแรกเลยนะ ARK จะดูแบบ หลุดหลุดโผหน่อย หลุดออกจากคนอื่นหน่อย เพราะว่า ARK เนี่ยแก Cathie Wood ไงแกมาก่อนการแล้วแกก็ค่อนข้างจะเชียร์ Bitcoin แล้วแกก็ไม่เอาอย่างอื่นแกจะเอา Bitcoin เพราะฉะนั้นเนี่ย fund manager คนอื่นเนี่ยเขายังเหยียบฝั่ง traditional อยู่ฝั่งฝั่งทั่วไปฝั่ง ฝั่งกองทุนปกติเขายังมีอยู่ แล้วก็แค่มาขยายฝั่ง Bitcoin เพราะฉะนั้นภาพมันจะเหมือนแบบมาจากฝั่งโน้นเนี่ยแล้วก็ข้ามมา Bitcoin แต่ว่า ของ ARK เนี่ยมันไม่ใช่ มันเติบโตมาจากฝั่งเนี้ยนะเพราะว่ามัน Bitcoin Event แกก็ขึ้นไปพูดบ่อยนะฮะแกก็กาว Bitcoin ไว้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ARK ก็จะดูไม่เข้าพวกกว่าคนอื่น แต่ดันต้องได้ approve เร็วกว่าคนอื่น คือวันที่ สิบ เดือนหนึ่งนี้ อันนี้น่าสนใจมากเพราะมันดูไม่เข้าพวก แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการ list เข้าไปใน ดี ที ซี ซี แล้วนะครับ ก็เป็นปัจจัยบวก แต่ว่าถามว่า มันมีอะไร confirm ไหมพี่บิ๊กก็ต้องบอกว่าสำหรับผมมันไม่ได้มีอะไร confirm นะครับ ผมถึงบอกไงเวลาเราเสพข่าวเนี่ย เราต้องเสพแบบมีสตินิดนึงว่าอ่ะโอเค มันเป็นข่าวบวกแหละ อืมมันมันดีกว่าไม่มัน list เข้าไปก็ดีกว่าไม่ list นะครับ แต่ว่ามันมันได้ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปไหมแต่ว่าข่าวนี้ไม่ได้ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป สถานการณ์ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าอาจจะมี moment moment แบบบวกนิดๆแต่เห็นไหมฮะราคาก็มีการเด้ง แต่การเด้งเนี่ยมันก็รู้จักประมาณตน ก่อนหน้านี้เนี่ยตอน BlackRock list เข้าไปในไอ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 เว็บไซต์เนี่ยแหละ ไอ ดี ที ซี ซี เนี่ยมันขึ้นกระฉูดเลยนะ ขึ้นมาแบบทดสอบ สามหมื่นจำได้ไหมจาก สองหมื่น กว่าขึ้นมาทดสอบตรงแนว สามหมื่น อยู่สักพักหนึ่งเพราะไอ้ข่าวนี้ข่าวเดียวตอน BlackRock เข้า แต่เห็นไหมฮะว่าหลังจากที่มีเจ้าอื่นเริ่มเข้า VanEck เอ่อ Fidelity แล้วก็มีเอ่ออะไร ARK อีกนะเข้ามา มันไม่ค่อยขึ้นสูงแล้วนะ มันก็เด้งนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นปัจจัยนี้ผมจะเริ่มให้น้ำหนักมันน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับการไป list ในอะไร ไอ ดี ที ซี ซี เนี่ยนะครับ แต่ผมมองว่าอันนี้มากกว่าที่ทำให้มัน มันเด้งเยอะนะก็คือเรื่องของการ ยื่น amendment number three นี่นะครับ number three อะไรมันจะอยากได้ขนาดนั้น คุณดูนะ number three หมายความว่าอะไร amendment คือการยื่นแก้ไข แก้ไขตัวอะไร spot Bitcoin อี ที เอฟ ที่ยื่นไปรอบสามแล้วนะ แล้วเนี่ย เนี่ยคือที่ทุกคนกำลังดูอยู่เนี่ย คือข่าวไวมากนะครับ เอ่อ การยื่นเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนตีห้าห้าสิบสี่นาทีที่ผ่านมา ข่าวมันเพิ่งออกเมื่อกี้นี้เองนะ ก็ต้องบอกว่านี่เรามาฟังกันตอนแปดโมงเนาะ ก็ไม่ได้ช้าไปอะไรมากมายเลยนะฮะ <coughs> จริงๆมันยื่นประมาณตอนห้าโมงเย็นที่นู่นนะฮะ แล้วก็ตีห้า ตีห้าครึ่งเนี่ยก็เป็นข่าว ทีนี้พอมันเป็นข่าวเนี่ยก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันในอินเทอร์เน็ตต่อ เอ่อ น่าสนใจครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราเรียกอัปเดต เอส วัน Amendment นะครับ drop รอบที่สามแล้ว แสดงว่าอะไรครับ มันมีการพูดคุย คุณจะเห็นเรื่องของไปคุย คุยเสร็จยื่น ยื่นเสร็จมันไม่ มันมีปัญหาก็ไปคุยใหม่ แล้วก็ยื่นใหม่ แล้วนี่รอบที่สามนะ หลังจากที่คุยรอบที่สามเมื่อวัน วันอะไรนะ วันเสาร์ที่ผ่านมาที่ผมเพิ่งอ่านข่าวไปเองนะ วันพุธ วันอังคารนี้ยื่นแล้วนะ หรือจริงๆมันก็คือวันจันทร์นะ วันจันทร์ที่อเมริกาเนี่ยยื่นไปละเช้ามืด วันจันทร์ก็ยื่นเลยนะ มัน มัน มันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกถึง เอ่อ BlackRock เอาจริงนะ BlackRock นี่คือแบบเร็วมากนะ คุยวันเสาร์เนี่ย วันจันทร์เปิดมากูกูยื่นเลยนะ รอบสาม หลายคนก็คิดว่าเอาแล้วมาแล้วแน่นอนน่ะนะฮะ สงสัยต้องไปคุยแล้วรู้ว่าต้องแก้อะไร แก้แบบแก้อีกนะฮะ ก็ผมว่าก็รอลุ้นแล้วกันว่าวิธีรอบที่สามเนี่ยแกจะเป็นอะไร จริงๆผมเคยพูดเรื่อง detail ไปเรียบร้อยแล้วนะว่ากลต.สหรัฐเนี่ยเป็นห่วงเรื่องอะไร ไม่รู้จำได้ไหมนะฮะ เป็นห่วงเรื่องของเวลาเราคุณทำ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยเงินมันจะผ่านมือหลายฝ่าย คุณเอาตังไปจ่ายกองทุน กองทุนเนี่ยไอ้พวก Fund Manager เนี่ยก็ต้องเอาตังไปซื้อ หลักการคือเอาตังไปซื้อ บิตคอยน์ให้คุณนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่หนึ่งที่ได้รับอนุญาตนะ การเก็บเนี่ยก็จะต้องถูกเก็บอย่างมีระเบียบระบบนะฮะ ไม่ ไม่มั่วซั่ว แล้วก็มีการ track ได้ ผมเข้าใจว่ากลต.สหรัฐน่าจะห่วงตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เราเคยคุยกันแล้วว่าห่วงเรื่องของระหว่างทางที่มีการเอาเงินข้ามไปข้ามมาเนี่ยมันไปผ่านมือใครบ้างแล้ว ไอ้คนเหล่านั้นไว้ใจได้แค่ไหนนะครับ จะพยายามทำทำให้ process การซื้อไอ้ ไอ้ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยค่อนข้างที่จะ secure ที่สุด เพราะว่าถ้ามันไปผ่านมือใครที่อาจจะเขาเรียกว่านิสัยไม่ดีเนาะ อาจจะฉ้อโกงเนี่ย เอาเงินทุกคนไปผ่านตรงช่องทางนั้นเนี่ย อันนี้ลำบากนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คุณกำลังเล่นกับ อันนี้ผมคิดเอง อันนี้ผมคิดเองเพิ่มเติมไป คุณกำลังเล่นกับสินทรัพย์ที่ ที่คุณพิมพ์เพิ่มไม่ได้อะ เออ คุณเข้าใจไหม คือถ้าคุณเป็น เป็น อี ที เอฟ ตัวอื่นนะ ที่มันเกี่ยว ที่มันใช้ดอลลาร์เป็นหลัก เอางี้ดีกว่า ง่ายๆ ถ้าเงินหายเกิดอะไรขึ้น คืออเมริกันพิมพ์เพิ่มได้ไง นะ คือมันไม่ได้ ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง ถ้ามันเป็นอะไรที่มันเสียหายขนาดนั้นนะ ก็อเมริกันจะพิมพ์เพิ่มได้ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่านี่มันคือ Bitcoin มันคือสินทรัพย์ที่อาจจะเพิ่มไม่ได้แล้วนะฮะ พอมันเพิ่มไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าหายไปอ่ะ มันยุ่งนะ ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่กลตสหรัฐจะต้องมองอย่างอย่างรุนแรงนะว่าตกลงเนี่ย คุณจะเอายังไงนะเพราะคุณลองคิดภาพนะถ้ามีโจรขโมย อ่ะไม่รู้แหละมีสถาบันลงทุนอยู่บริษัทหนึ่งนะลงทุนมาเป็นพันๆล้านเลยซื้อ Bitcoin ไปนะแล้วก็ ไอ้ Bitcoin ก้อนนั้นมันหายอ่ะ โอ้โห จะไป cancel ก็ไม่ได้ด้วยนะไอ้การล็อกซาโตชินากาโมโตะทำมาดีเกินนะก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็คือ ก็คือทำไม่ได้อะก็คือซวยอะนะครับก็คือแบบปัญหามันจะยุ่งยากมากๆเลยนะแล้วก็แล้วการจะเอา Bitcoin ตรงนั้นมาใช้คุณก็ต้องไป track ในระบบอีกว่าโจรมันจะเอามาใช้เมื่อไหร่แล้วโจรเอาไป เดี๋ยวไปฟอกเงินอะไรอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จุดหนึ่งที่ก็เข้าใจได้ว่า ว่าลำบากนะฮะแล้วก็จะมีสองโมเดลที่เราคุยกันใช่ไหมใช้ in-kind นะ in in เอ่อว่ากันไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจริงๆคงไม่ได้ดู detail ขนาดนั้นนะครับ เอ่อโมเดลที่วันนั้นคุยกันเนี่ย in kind จำได้ไหมเนี่ย in kind I N K I N D นะครับ เป็นโมเดลที่ดีแต่ผมวิเคราะห์ไปแล้วนะจำได้ไหมที่บอกว่าแต่มันน่าจะทำไม่ได้ภายในวันที่สิบนี้ วันที่สิบเดือนหนึ่งนี้ถ้าจะให้ อี ที เอฟ ผ่าน ไอ้ระบบแบบ in kind ที่ดูเหมือนจะ อะไรนะดูเหมือนจะ secure กว่าดูเหมือนจะโอเคกว่าสำหรับกลตสหรัฐเนี่ย ไม่ผ่านนะน่าจะไม่ผ่านน่าจะไม่ใช่น่าจะผ่านน่าจะทำไม่ทันผมเข้าใจว่ากลตสหรัฐอยากได้ไอ้ตัวระบบ in kind เนี่ยแหละนะมีการดีเบตกันถกถกเถียงกันมากมาย แต่น่าจะไม่ทันทีนี้พอน่าจะไม่ทันเนี่ยไอ้อีกวิธีหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงไป เอ่อ คิดว่าไม่น่าจะผ่าน นะแล้วก็ผมก็ประเมินไว้ว่าประมาณนั้นนะว่าถ้าถ้ามันเป็นวิธีแรกนะที่ไม่ใช่ in kind วิธีเดิมก็คือน่าจะไม่ผ่านนะวันที่สิบนี้น่าจะไม่ผ่านแล้วก็ คงต้องยืดต่อไปแล้วก็อ้างเหตุผลนี้นะกลตสหรัฐก็จะอ้างเหตุผลนี้ แต่ว่า ผมก็มาเอะใจอีกทีหนึ่งนะว่าแต่ BlackRock ก็ไม่ยอมนะ BlackRock ก็แล้วก็หลายๆเจ้าเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ยอมแล้วก็มีการประชุมพูดคุยกับกลตสหรัฐอยู่นี่ก็รอบที่สามแล้วนี่ก็ยื่น amendment รอบที่สามก็มานั่งเอะใจว่า BlackRock กำลังคิดอะไรอยู่แสดงว่า BlackRock กำลังมองหาทางออกเรื่องของการทำไอ้ตัว in kind ใช่ไหมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าว่ายังไม่ confirm อันนี้เป็นสิ่งที่ ไปหามาตาม Twitter ตามอินเทอร์เน็ตยังไม่ confirm ย้ำเพราะข่าวเพิ่งมาตีห้าเมื่อตะกี้นี้เนี่ยอย่างเนี้ยวิเคราะห์เนี่ยก็เพิ่งมาตอน เจ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีคุณคิดดูดิว่าผมไลฟ์ เจ็ดโมงครึ่ง อันเนี้ยก็เพิ่งมาตอนสองนาทีก่อนหน้าผมไลฟ์เองนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทราบอะไรที่มันเกี่ยวข้องเลยตอนที่ผมกำลังไลฟ์อยู่นะถึงจนถึงตอนนี้นะครับว่ามีอะไรอัปเดตขึ้นแต่เอาเป็นว่าล่าสุดที่ผมไปหามาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือวิธีที่ BlackRock กำลังจะเริ่มใช้นะครับในนี้เขาบอกว่าอาจจะมีการใช้ BlackRock ก่อน cash only ไว้เฮ้ยนี่นะฮะผมอ่านแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะว่าอุ๊ย นี่คือวิธีที่ BlackRock จะใช้เหรอนะฮะการใช้ cash only ใน amendment number three เนี่ยหมายความว่าอะไร เอาแบบง่ายๆเลย ก็ถ้ามันลำบากมากนักนะมันดูมันดูไม่ secure มันดูมันจะมีช่องโหว่ในการซื้อขาย อี ที เอฟ ขนาดนั้นเนี่ย cash only ไหมเออนะเอาแบบนี้เลยนะ cash only เลยนะโอ้โหผมก็ฟังเสร็จ cash นี่มันหมายถึงยังไงวะแบบว่าถ้ามีกองถ้าผมเป็นกองทุนผมมีเงินเป็นพันล้าน แล้วผมจะเอามาซื้อเอ่อ Bitcoin อี ที เอฟ cash only เฮ้ย <laughs> กู cash only นะนึกไม่ออกเลยจริงๆนะ แต่ว่าไม่คิดว่า BlackRock จะเอาท่านี้ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ย้ำก่อนไอ้นี่ยังไอ้นี่มันเพิ่งมาเมื่อกี้นี้ แล้วมันเป็นการวิเคราะห์ แล้วมันเพิ่งมาเจ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีนะ คือเมื่อกี้นี้เอง ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย คือ BlackRock คืออยากได้มากเลยนะ <laughs> BlackRock คือกูกูอยากเอาให้ผ่านเลยนะฮะ แล้วเรามาดูมุกนี้ของของ BlackRock กันดูนะว่ายื่นรอบที่สามเนี่ยใช้มุก cash only นะคือรู้ว่า in kind ทำไม่ทันแล้วล่ะนะฮะทำ cash only ไปก่อน โอเคไหมสำหรับกลตนะถ้าโอเคเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเอ่อ sentiment วันที่ สิบ เดือนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นบวกอืมเป็นบวกนะครับอ่ะถ้ามองอันนี้ผมไม่ได้กาวนะ แต่ผมมองอ่านแบบยุติธรรมแล้วกันนะเอ่อสำหรับข่าวนี้ถ้าไอ้เรื่อง cash only เป็นเรื่องจริง ก็จะเป็นโมเมนตัมที่เป็นบวกสำหรับวันที่ สิบ ที่จะถึงนี้ความเห็นส่วนตัว ถ้าถ้าเกิดเอ่อกลตสหรัฐไม่ติดใจเรื่องของวิธีนี้นะวิธี cash only แต่ว่าข้อเสียที่ผมจะติงไว้นิดนึงก็คือโหถ้าคุณทำ cash only อะลูกค้าคุณจะเหลือกี่คน มันคงไม่ได้เหลือทุกคนที่มีปัญญาซื้อไอ้วิธีนี้หรอกนะไอ้ cash only ผมก็มองมองกลับกันด้วยนะอีกมุมหนึ่งก็คือลูกค้ามันก็อาจจะไม่ได้เข้ามาเยอะมากโอ้ยคุณจะไปคนจะไปโอนเงินเป็นพันล้านเอา cash only มันก็คงจะไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมมองว่าอย่างนั้นแล้วกัน อืมแต่แน่นอนแหละมันก็อาจจะคลายกังวลเรื่องของเอ่อความปลอดภัยที่ทางกลตสหรัฐเขาเป็นห่วงได้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าถ้าทำได้นะ นี่จะเป็น cash only เอ่อ อี ที เอฟ ตัวแรกที่ทำวิธีนี้นะ <laughs> ปวดหัวไหมปวดหัวอ่ะก็จริงๆก็เห็นด้วยนะจริงๆผมเห็นด้วยว่ากลตต้องเข้มหน่อยเรื่องของไอ้ security เรื่องของ transaction ต่างๆ ถ้าช้าใช้ให้ผ่านอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ได้กวนตีนอะไรมากมายนะ ถ้าต้องการจะให้ผ่าน การไปเข้มงวดเรื่องของการเก็บ custodial การโอนต่างๆเนี่ยผ่านมือใครบ้าง แล้วแต่ละคนเชื่อถือได้ไหมมีโอกาสไหมที่สักคนหนึ่งในในในโซ่เนี่ยจะโกงจะโกงเงินนะซึ่งถูกต้องแล้วนะฮะ เพราะอะไรอย่างที่ผมบอกคุณกำลังเล่นกับสินทรัพย์ที่คุณผลิตใหม่ไม่ได้ คุณพิมพ์ใหม่ไม่ได้ แล้วถ้ามันหายขึ้นไปอ่ะมันหายเออก็มีแต่ตัวเลขบอกลูกค้าถือ Bitcoin เท่านี้แต่ว่าข้างใน Bitcoin ไม่มีแล้วอ่ะวันนั้นนะมันจะเกิดการตั้งคำถามมาที่รัฐบาลกลางสหรัฐเลยนะแบบคุณคิดภาพเด็กถ้าเป็นบริษัทล้มเนี่ยพวกคริปโต เอฟ ที เอ็กซ์ ล้มเนี่ยก็ปล่อยมันล้มไปนะแต่วันนี้เนี่ย อี ที เอฟ มันล้มไม่ได้นะเว้ยมันชี้มาที่ BlackRock แล้ว BlackRock มันจะมาโทษบอก BlackRock ไม่ได้เป็นคนเก็บคนเก็บคือ Coinbase ก็ไปโทษคนนั้นฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ฟ้องไงอะฮะฟ้องไงแล้วมันเอากลับมาไม่ได้แล้วอะแล้ว บี ที ซี ชดเชยมันพิมพ์ใหม่ไม่ได้นะฮะแล้วยังไงนะผมก็ผมเห็นภาพนั้นเลยนะว่าลำบากเลยแหละถ้า อี ที เอฟ มันมีการโกงกันเกิดขึ้นนะแล้วก็นี่คือระดับรัฐบาลอนุมัติแล้วนะ <laughs> กลตอนุมัติแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้เนียนนะต้องทำให้ดีซึ่งเห็นด้วยนะแล้วก็แต่ว่าถ้าดูตามข่าวเนี้ยมองว่าเป็นโมเมนตัมที่เป็นบวกนะอืมกับวันที่สิบนี้ถ้าจะใช้วิธีนี้นะฮะนอกเหนือจากนี้เห็นไหมข่าวดีมันมารัวๆเลยไม่รู้มันจะมาเลยหนักหนาวันจันทร์เนี่ยหนึ่งคือเอ่อตัว ARK Investment เนี่ยก็ list เข้าไปในเว็บไซต์ ดี ที ซี ซี ถูกป่ะสอง BlackRock ดันขยับขยับยื่น amendment รอบสองรอบสามแล้วนะครับแล้วก็มีรายงานว่า cash only หรือเปล่าจะไม่ทำ in kind นะนี่ก็น่าสนใจแล้วก็ประกอบกับข่าวที่สี่มาอีกนะ Pando นะ Pando เรารู้อยู่แล้วว่ายื่น Spot Bitcoin อี ที เอฟ ตัวหลังๆเลยใช่ไหมจะเป็นรอบหลังๆที่มายื่นนะไอ้ไอ้ล็อตแรกเนี่ยประมาณแปด แปดรายใช่ไหมไอ้ Pando เนี่ยมายื่นท้ายสุดเลยมั้งนะก็ตอบรับเรียบร้อยไม่ไม่ให้ตอบรับให้ผ่านนะแต่ว่าหนังสือตอบรับ confirm จากกลตระบุวันที่สิบแปดคือเมื่อวานเลยนะล่าสุดเนี่ยสิบแปด December เนี่ยก็ยืนยันว่าโอเครับพิจารณาเรียบร้อยนะครับไอ้รับพิจารณาเนี่ยผมเฉยๆนะเพราะว่าไม่ได้ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วก็ถ้าเราเออเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราพิจารณาดีๆกับสิ่งที่แกรี่เกนสเลอร์ให้สัมภาษณ์เมื่อหลายวันก่อนนะครับแกพูดว่าอะไรครับเราจะทำตามอำนาจศาลแน่นอนจำได้ไหมแกพูดอย่างนี้เนาะไม่ต้องห่วงนี่คือสิ่งที่เราจะทำเราจะเคารพการตัดสินใจของศาลศาลว่าไงเราก็ทำอย่างนั้นนั่นคือ what we are going to do นะครับก็คือสิ่งที่เรากำลังจะทำนะซึ่งซึ่งมาปฏิปต่อกันเรื่องของการรับพิจารณาไอ้ อี ที เอฟ ของไอ้ Pando เนี่ยมันต่างมันมันเชื่อมโยงกันยังไงอ่ะมันเชื่อมโยงสิเพราะว่าไอ้คำว่าเคารพอำนาจศาลของแกรี่เนี่ยมันหมายถึงเคสของ Grayscale นะ Grayscale คืออะไรครับ Grayscale ฟ้องฟ้องไอ้ตัวกลตสหรัฐว่าไม่ยอมรับพิจารณาเปลี่ยนไอ้ตัวไอ้ Grayscale Bitcoin Trust มาเป็น อี ที เอฟ นะไม่แม้กระทั่งจะพิจารณาคือแค่ยื่นก็ปัดตกแล้วนะแล้วก็แล้วแล้ว Grayscale ก็ฟ้องกลตจำได้ไหมแล้วก็ชนะจำได้ป่ะศาลก็ตัดสินว่าเออกลตผิดที่ไม่รับพิจารณาอ่าใช่ไหม ทีนี้มันเหมือนจะโอเค แต่กลตแต่แต่ศาลไม่ได้สั่งนะว่าพิจารณาแล้วต้องให้เขาผ่าน ให้คุณรับพิจารณา เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับหลังจากที่ศาลสั่งแบบนี้นะครับกลตสหรัฐหรือ เซกนะแกรี่เกนสเตอร์ก็ก็รับพิจารณาตัวทุกๆเจ้าทันทีเลยนะฮะไม่ใช่แค่ไอ้ไอ้ตัว Grayscale นะรับพิจารณาแม้กระทั่งไอ้ BlackRock มันเป็นจังหวะเดียวกันพอดี BlackRock ก็ยื่นมาดีไม่รู้รู้กันหรือเปล่านะ BlackRock ก็เลยรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันได้แล้วก็ต้องยื่นเหมือนกันนะฮะก็ยื่นกันมาเต็มเลย Ark Investment Fidelity นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะรับ Pendle เพิ่มอีกคนหนึ่งมันจะต่างกันตรงไหนมันก็ไม่ต่างกันนะเพราะฉะนั้นนี่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาพูดแล้วว่าเขาจะเคารพอำนาจศาลเคารพอำนาจศาลศาลบอกให้เขารับพิจารณาเขาหลังจากนี้ใครยื่นมาเขาจะรับพิจารณาหมดแต่ว่าให้ผ่านหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แล้วนะฮะให้ผ่านหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะนั้นอ่ะก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีสำหรับการรับพิจารณา Pendle นะฮะอ่ะต่อนะเอ่อดูเรื่องของนี่ฮะตัว Grayscale อ่า Grayscale ซี
We got
อี โอ นะครับก็ออกมากาวเต็มที่เลยบอกว่าหลังจากที่ อี ที เอฟ ผ่าน สามสิบ trillion ไหลเข้าแน่นอนนะอย่างน้อยๆเนี่ยเจอแน่นอน สามสิบ trillion เข้ากระชูแตกนะโคตรไม่กาวเลยนะคุณ ดี ดี วาย ถามว่าแล้วกลตจะจะโอเคกับวิธีไหนเราจะทราบตอนไหนวันที่สิบฮะกลตจะไม่บอกอะไรเรา <laughs> หรือต้องรอวันที่สิบเลยใช่กลตไม่เคยบอกอะไรเราอยู่แล้วนะครับจนกว่าจะจะประกาศเผลอๆประกาศเนี่ยก็ไม่บอกด้วยนะว่าเหตุผลคืออะไรนะแต่ว่าก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันเองว่ามันคืออะไรนะแต่คาดว่าคงแถวๆนี้แหละนะคงไม่ไม่ไม่รู้จากนี้หรือจริงๆเขาควรต้องอธิบายนะจริงๆจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยกลตควรอธิบายกับสื่อกับสาธารณชนให้ชัดเจนแต่ว่าเป็นกลตในยุคของแกรี่เกนสเตอร์เนี่ยผมไม่กล้าคาดหวังนะเพราะว่าเราติดตามแกรี่มาสักพักแล้วการปฏิเสธการ delay อะไรของแกเนี่ยแกพูดเหตุผลที่คลุมเครือมากนะเอาเป็นว่าอ่านข่าวเสร็จพูดอะไรวะนะ <laughs> หลายครั้งแล้วแกทำหลายทีแล้วผมก็เลยมองว่ามีความเป็นไปได้ที่ก็ถ้ามันไม่ผ่านแกก็จะไม่อธิบายอะไรมากมายนะครับก็คือไปมั่วกันเอง
Uh, the, the you think the easy gains have been made? It,
บอกว่าแม้กระทั่งตอนนี้
uh, it failed in trying to do that.
ทองก็ขึ้น
This was all interest rate related and, and, uh, pivot related.
บิตคอยก็ขึ้น นะ เรื่องจากนโยบายของกลตเอ้ยนโยบายของเฟดเนี่ยดูเหมือนจะกลับ
And the, the perception that maybe the Fed eases next year with, and, and do you expect that to, to get things Cause?
ตัวแล้ว แล้วก็มี อี ที เอฟอีก ก็บอกว่าถ้าคุณดูราคา Bitcoin ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็ถูก drive ได้สอง factor หนึ่งคือ Macro กับ Micro Macro ก็คือสิ่งที่เราติดตามกันอยู่คือ Fed นะครับนะแน่นอนแหละช่องเราก็เลยต้องติดตาม Fed ด้วยนะครับเพราะเห็นไหมฮะว่า บี ที ซี เขาก็ยังพูดเองนี่คือ ซี อี โอ Grayscale ก็บอกว่าแม้กระทั่งคริปโตก็ drive ด้วยสองปัจจัยคือ Macro กับ Micro Macro นี่ก็คือ Fed สองเอ่อ Micro นี่ก็คือ อี ที เอฟ นะฮะในมุมของเขา
Investors to think about Bitcoin
ซึ่งเราก็ตามมาโดย ตลอด เหมือนกัน
as a store of value or Investors.
เนี่ยก็มาแบบขิงนิดหน่อยนะก็ประมาณว่าเห็นไหมเรื่องของไมโครก็คือ Grayscale ก็มีส่วนนะ เพราะว่าตอนที่พวกเราฟ้องชนะกลตสหรัฐเนี่ย my team win ใช่ไหมก็ชนะคดีมาเนี่ยก็มันสร้าง sentiment ในตลาดแบบฮึกเหิมกันเต็มที่ว่า Bitcoin จะกลับมา
About
และหลังจากนี้จะมีโฟกัสมากมาย
The
จากนักลงทุนนะครับ
sixty-five thousand, a hundred thousand, I, I don't know what you think it, it is in the cards we saw from, I mean, it was as low as seventeen thousand last,
คุณคิดว่า ราคาจะไปถึงตรงไหนนะครับ ห้าหมื่นหรือแสนหนึ่ง
uh, this year in two thousand.
Sure, sure. Well, you know, Joe, I'm not one to make price predictions, but
เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะมานั่งคาดเดาราคานะครับ แต่ว่าแน่นอนแหละมันมีความคาดหวังเชิงบวกเกิดขึ้นนะ
adding Bitcoin today, about thirty trillion dollars worth of advised wealth
thirty trillion dollar นะเนี่ยไหม
um, that we hope the approval of spot Bitcoin E T Fs, the uplisting of G B T C.
เข้ามาแน่นอนถ้าอี ที เอฟ ผ่าน
Is that
เจมี่ไดมอนด์
the only
ไป testify กับ
use case for Bitcoin is for terrorists and money launderers, and then you got Elizabeth Warren and other senators all nodding.
Senator แล้วก็บอกว่า โอ้โห Bitcoin นี่แย่มากคริ ปโตแย่มาก ฟอก เงิน แม้แต่ตัวเองเก็บ นะ
I mean, you gotta worry about that.
แต่ก็ปวดหัวเหมือนกัน
You don't, you know, a, a, a spot E T F is one thing.
แล้วมันจะมีผล ไหม ตอบได้แสบเหมือนกันนะฮะสำหรับ ซี อี โอ นะฮะ Grayscale ก็บอกว่าก็ถ้าจะพูดถึงเจมี่ไดมอนด์นะก็คุณก็คงมีความเห็นส่วนตัวได้ มันก็ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ผู้บริหารสถาบันการเงินต่างๆ จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือมีความเห็นกับเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งหุ้นใดหุ้นหนึ่งสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งผมคิดว่าสินทรัพย์นี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นก็คุณก็สามารถพูดได้อย่างที่คุณอยากจะพูดแหละนะแต่ว่า adoption is on the way อ่าตอนจบนะ adoption is on the way แต่ว่า adoption มันก็ไม่ได้หยุดนะ adoption มันก็มันก็ยังดำเนินต่อไป คุณจะพูดอะไรก็คุณก็พูดไปอะไรประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment ค่อนข้างติดบวกนะครับ หลายข่าวมันออกมาบวกแบบนี้นะฮะ Grayscale เห็นไหมครับ ก็กล่าวไว้เรียบร้อยแล้วว่า unlock แน่นอนนะ สามสิบ trillion เลยน้อยสามสิบ trillion นี่เท่าไหร่วะเนี่ย ก็สามหมื่นล้านบาทนะไอ้สามหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เตรียมพร้อมที่จะทะลักทลายเข้ามาในคริปโตเคอเรนซีนะครับนอกเหนือจากตรงนี้นะครับ Bitcoin เองเนี่ยไม่ได้มี sentiment เรื่องของ อี ที เอฟ อย่างเดียวนะครับในช่วงในช่วงที่เป็น adoption เนี่ยเราจะสังเกตเห็นราคาค่าแก๊สเนาะเมื่อวานเราก็พูดคุยกันในในรายการตอนเที่ยงไปใช่ไหมว่าเออค่าแก๊สช่วงนี้ Bitcoin แพงมากเลยนะครับเพราะว่ามันเกิด adoption นะฮะ adoption ของเอ่อไอ้ Bitcoin Ordinal นะครับมันมีความคาบเกี่ยวกันนะเพราะว่ามันก็มีบางคนไม่ใช่บางคนนะหลายคนเลยที่รู้จักนะก็มองว่า Bitcoin เนี่ยจะควรจะต้องทำตัวเป็นเงินนะควรจะต้องตัวเป็น store of value ควรจะต้องเป็นแค่ตรงนั้นแหละ proof of work แล้ว Bitcoin มันก็ดีของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะต่างคนต่างก็เรียกตัวเองว่าฉันเป็น Bitcoin Maxi นะก็ไม่รู้ว่า Maxi ฝั่งไหนนะก็ Maxi ก็คือเออเป็นแฟนพันธุ์แท้นะรัก Bitcoin สุดๆเลยแต่ว่ารักแล้วมันก็มีมีความเห็นที่แตกต่างกัน อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็มองว่า นอกเหนือจากนั้นแล้ว Bitcoin ควรจะต้องมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ มี เอ็น เอฟ ที มีอะไรข้างในนะ มันคือ adoption มันคือสิ่งที่ต้องมีนะ เพราะว่าโลกต้องมี มันก็เลยเกิด e-Bitcoin Ordinal นี่ขึ้นนะ สร้าง เอ็น เอฟ ที สร้างโปรเจกต์ สร้างอะไรต่างๆ นานามากมาย แน่นอนแหละนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันมี adoption คนไปเล่น คนไปเล่นเนี่ย มันก็จะมีคนไปมี transaction เยอะถูกปะพอมี transaction เยอะเนี่ย มันก็ไป คือสมัยก่อน Bitcoin มันก็ใช้แค่ transact แบบโอนไปโอนมานะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ละนะ มันมี adoption อื่นเกิดขึ้น มันก็เลยมีความ busy บน network ขึ้น ซึ่ง Bitcoin ก็รู้ๆอยู่เป็น proof of work เนาะ มันก็ไม่ได้รองรับอะไรแบบนั้นรวดเร็วงั้น ค่าแก๊สโคตรแพงเลยนะครับ ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นต่อว่าเอาแล้วยังไง ค่าแก๊สแพงแบบนี้ต้องไปพึ่ง แอล สอง Lightning จะเอาอยู่ไหมนะ แต่ตอนนี้ก็ sentiment เนี่ยมันไม่ใช่เดือดอย่างเดียวในมุมของ อี ที เอฟ นะ มันเดือดในมุมของเอ่อการวิ่งด้านในด้วยนะ หลายฝ่ายก็มองเป็นเรื่องที่ดี transaction fee very high นะครับ บางคนก็แสดงความเป็นห่วง อันนี้ก็มองไปก็มองกลับหลาย ๆ มุมแล้วกันนะฮะมองว่ามาแน่นอนเนี่ยขนาด Ordinal ยังมาเลยนะครับ สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับ ยอดขาย เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที sale on Bitcoin นะครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ โฟร์ เอ็กซ์ larger than เอ่อ โฟร์ เอ็กซ์ larger than Ethereum นะครับ การซื้อขาย เอ็น เอฟ ที บน Bitcoin นะครับ สี่ เท่าตัวนะจ๊ะนะ สี่ เท่าตัวมากกว่า Ethereum แล้วก็ Solana Combine กันอีกนะ คือหมายความว่าเอ้ยไม่ใช่หมายความว่าเอา Solana กับ Ethereum คุณดูนะ Ethereum เนี่ย เก้า เก้าจุดแปด อ่ะ อ่านแค่ สองตัวหน้าแล้วกัน เก้าจุดแปด Solana สิบเอ็ดจุดแปด Bitcoin เจ็ดสิบแปดจุดหก น้อย <laughs> คือ คือโหดร้ายมาก คือโหดร้ายมาก ตอนนี้การซื้อขายเอ่อ เอ็น เอฟ ที บน Bitcoin ทำเป็นเล่นนะ โหดจริง โหดจริง มัน มันจะไม่แปลกเลยครับ ที่ค่าแก๊สโคตรละแพง ใครซื้อ Bitcoin จะโอนเก็บ Hardware Wallet เอาปาดเหงื่อนิดนึงนะ ต้อง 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 ก็ต้อง ก็ต้องเยอะหน่อยนะฮะ มันก็ มันโดนจริงๆจะคุ้มนะ ค่อนข้างที่จะหนักหนาอยู่เหมือนกันสำหรับ Bitcoin ตอนนี้นะ ก็ not your key not your coin เหมือนเดิม ยังไงก็รักษาตัวเองกันให้ดีแล้วกันนะฮะ อืม แต่คือแบบว่ากันไปเนี่ยแซวกันใหญ่ไว้ สามสิบ trillion อ่ะ งั้นภาพรวมของ บี ที ซี Miner ก็มีอีกนะ เดี๋ยวสรุป บี ที ซี นิดนึงก่อน Miner เนี่ยก็ช่วงนี้ก็ enjoy มากนะ enjoy transaction fee กระจายเลยนะ เพราะว่ามึงมาใช้กันเยอะๆเนี่ย Miner เป็นไงฮะ อิ่มเอม <laughs> นะ มีค่า fee กันเยอะก็สบายนะครับ ใคร grab ได้ ใคร win block ไหนได้ก็ค่า fee ก็ได้เยอะหน่อยนะ อะไรประมาณนี้ก็ อ่ะดูกันต่อไปนะสำหรับเอ่อ sentiment ของ Bitcoin ตอนนี้เพราะฉะนั้นภาพรวมคือ อี ที เอฟ จ่ออยู่ มันมีข่าวดีเรื่อง amendment รอบที่ สาม ผมมองว่าข่าวที่มันแบบ ไฮสุดๆเลยก็คือ amendment รอบที่ สาม ของ BlackRock ที่ดูเหมือนจะใช้ระบบ cash หรือเปล่านะมาแต่มันยังไม่ confirm นะ ดูเหมือนจะใช้ระบบ cash หรือเปล่าในการปรับปรุงไอตัว อี ที เอฟ อย่างนี้นะครับ มองว่าเป็นข่าวที่ดีถ้าถ้ากลตสหรัฐไม่ติดกับวิธีนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์ในการ approve วันที่ สิบ เลย แต่ว่าถ้ามันไม่ทันเนี่ย in kind น่าจะไม่ทันอ่ะ ถ้าจะทำ in kind ไม่น่าทัน แล้วถ้ากลตไม่โอเคกับ cash ก็มีสิทธิ์ที่จะ cancel วันที่ สิบ นี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโอกาสยังตอบยากนะครับ คุณต้องไปเมินประเมินกันเอง ส่วนความเดือดของ เอ็น เอฟ ที ใน Bitcoin ตอนนี้คือเดือดจัดๆเลยนะ ต้องบอกว่าเดือดอิบอาย <laughs> ตอนนี้คนซื้อกันชิบเป่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือดทั้งในสนามนอกสนามกลางสนามเดือดหมดเลยนะ แต่ว่าผมอยากให้สังเกตตอนจบก็คือราคา ราคาเนี่ยขึ้นแล้วมันตื้อๆว่ะนะฮะ ไม่รู้อ่ะ คือคือฟังมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ทุกคนฟังถ้าตีว่าข่าวบวกหมดเลยนะ ขึ้นแค่นี้เหรอ <laughs> มันเหมือนแบบ เออ จะกาวแค่ไหนก็ตามเนี่ย พวกเราจะไม่มีวันซื้อเลยจุดนี้ขึ้นไป มันแพงไป จนกว่าจะมีการ confirm ถ้า confirm อ่ะ ไอ้ สี่หมื่นห้าพัน คือถูกไป แต่ว่าถ้ามันไม่ confirm ตรงนี้คือกูต้องขายแล้วนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆถ้าถ้า อี ที เอฟ ไม่ผ่านอ่ะ คือตรงนี้คือจุดที่ต้องขาย แต่ถ้า อี ที เอฟ ผ่านตรงนี้คือถูกไปต้องขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ฝั่งซื้อฝั่งขายไม่ยอมเพลี่ยงพล้ำกันอ่ะ ไอ้คนถือของมาจากข้างล่าง ยังไงกูก็ไม่ขายตรงนี้เว้ยนะ ราคานี้คือต่ำไปทุกคนมองงี้นะฮะ ก็ถือกันเต็มที่เลยนะ ไอ้คนจะเก็บเพิ่มก็จ้องจะเก็บว่า มึงลงมาสิกูจะเก็บนะ กูจะเก็บเพราะว่า Bitcoin มันจะไปแล้ว คนเชื่อแบบนี้เยอะนะ ก็ทำให้อาการมันอีหลังอีเหลือมาก แล้วก็เก่งๆกันอยู่ตรงเนี้ยนะ ก็ไม่ไปไหน เราอาจจะได้เห็นอย่างนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ เลยก็ได้นะ เพราะว่าลงมาก็มีคนช้อน ลงมาก็มีคนช้อน ลงมานิดเดียวก็มีคนช้อน ตอนนี้ช้อนยากมากนะฮะ ช้อนแทบหักนะ ลงมานิดเดียวก็ช้อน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 กันกลับขึ้นไป ช้อนช้อนกลับขึ้นไป ไม่ยอมที่จะให้มันลงมาเลยต้องบอกว่า bullish สุดๆสำหรับ sentiment ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนตอนนี้เริ่มแท่ง day มาสักพักละ ชั่วโมงกับอีก สี่สิบห้า นาทีไม่ก็ดูเป็นบวกนะ ดูเป็นบวก โอเค ไปต่อนะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องอัปเดตเรื่องของใน Space นะฮะ อ่ะ ก็เอากราฟมาให้ดูแล้วกันเรื่องของนี่เนาะ เรื่องของเอ่อ อี ที เอฟ นะครับ ตอนสมัยทองคำนี่คือทองคำนะ ตอนสมัยทองคำ Approve อี ที เอฟ ครั้งแรก นี่ คุณเห็นตลาดไหมกระฉูดแตก นี่ขึ้นไปท่านี้เลยนะ พอ Approve อี ที เอฟ ปุ๊บเป็นท่านี้นะครับ ก็มีคนกล่าวต่อนะครับว่าแล้วถ้า Bitcoin อี ที เอฟ Approve ล่ะ มันจะปรึ๊ดเหมือนทองคำแบบนี้ไหมนะ คนไม่กล่าวเลย <laughs> ไปดูเองไว้ก็คือมันก็เทียบตรงๆไม่ได้นะ คุณก็ไปดูเองแล้วกันมันก็ไม่ทองคำมันมันได้รับการยอมรับมาเป็นพันๆปี มันก็พูดยากมันก็ขึ้นอย่างนั้นก็ไม่แปลก แต่ว่า สำหรับ บี ที ซี มันก็ตอบยากเหมือนกันนะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่สันทัดเรื่องนี้ คุณก็อาจจะประมาณการให้ดีแล้วกัน แต่ว่าน่าจะขึ้นแหละนะ แต่จะขึ้นแบบทองคำเลยไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะฮะ